ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาชมนะครับ มาไหว้ พระกันที่จังหวัดตากนะครับ ก็คือ วัด พระบรมธาตุ นะครับ วัดพระบรมธาตุบ้านตากจังหวัดตากนะครับ เป็นวัดดังของเมืองตากมีที่เก่าแก่แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายให้เรากราบไหว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระบรมธาตุเจดีย์พระเจ้าทันใจรวมไปถึงประเพณีประจำปีชื่อดังของวัดอย่างประเพณีขึ้นธาตุเดือนเก้านะครับ และยังเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนเกิดปีมะเมียด้วยนะครับ วัดพระบรมธาตุนะครับ ตั้งอยู่ในอำเภอบ้านตากจังหวัดตาก เป็นวัดที่เก่าแก่ ที่มีพระบรมธาตุเจดีย์ตั้งอยู่ภายในวัด โดยสร้างขึ้นเมื่อ ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ในอดีตนะครับ ชาวบ้านจะเรียกว่าวัดพระเจ้าทันใจ เพราะวัดนี้ประดิษฐานพระเจ้าทันใจ พระพุทธรูปปางสมาธิ ที่เป็นที่สักการะของชาวบ้านนั่นเอง และยังเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของปีมะเมียอีกด้วย โดยมีตำนานเรื่องเล่าถึงพระเจ้าทันใจว่าสร้างเสร็จภายในหนึ่งวันเท่านั้น และว่ากันว่าศักดิ์สิทธิ์จริงๆ จะเห็นได้จากการที่มีพระเจ้าทันใจอยู่มากมายหลายวัดด้วยกัน แต่ที่เป็นที่นับถือมากที่สุดก็คือที่นี่วัดพระบรมธาตุแห่งนี้ ในส่วนของ พระบรมธาตุเจดีย์นั้น พระครูพิทักษ์บรมธาตุ เจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุได้มีการเอารูป ทรงของเจดีย์ชเวดากองมาสร้างครอบเจดีย์องค์เก่า ซึ่งยังคงรูปทรงสมัยสุโขทัยเอาไว้ และสร้างพระบรมธาตุองค์เล็กๆอีกสิบหกองค์ เจดีย์ใส่ พระพุทธรูปอีกสิบหกองค์ และโขงจุดไฟเทียนอีกหกโขงไว้อยู่รายรอบเจดีย์องค์ใหญ่ด้วย นอกจากนั้นอุโบสถยังตกแต่งไปด้วย ได้อย่างสวยงาม คือมีการแกะสลักพุทธประวัติและปิดทอง ส่วนหัวบันไดก็มีนาค มาถึงภายในวิหารของวัดก็ยกสูง มีเพดานสองชั้น โดยมีช่องลมอยู่รอบๆ ทำให้อากาศภายในนั้นเย็นสบาย เหมาะกับการนั่งสมาธิอย่างมาก รวมถึงด้านในก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้นปิดทองที่มีพุทธศิลป์สวยงดงามเช่นกัน ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็น พระเจ้าทันใจนะครับที่อยู่ในวัด พระบรมธาตุบ้านตากนะครับ ใครที่ต้องการขอพรก็มาขอได้นะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับ